我以个人名义代表中国网友，感谢泰国政府，感谢你们炸掉缅甸坑害中国人的园区，
谢谢你们，泰国政府。
谢谢你们。
เรื่องราวมหากาพย์คราวนี้ มันยิ่งใหญ่เกรียงไกรชนิดที่ว่าต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันเลยทีเดียว เพราะอยู่ดีๆ พี่ไทยของเราก็กลายร่างจากสยามเมืองยิ้มผู้ใจดี มาสวมบทบาทพญาราชสีห์ผู้เกรี้ยวกราด ที่ผดุงความยุติธรรม จนชาวจีนทั่วแผ่นดินใหญ่ถึงกับตะลึง และเทใจให้แบบหมดหน้าตัก เรื่องมันเริ่มตื่นเต้นเร้าใจตรงที่มีคลิปวิดีโอจากฝั่งจีนถูกแชร์ว่อนเน็ต ซึ่งเนื้อหาข้างในเนี่ยเป็นการสดุดีวีรกรรมของกองทัพไทย ที่ปฏิบัติการถล่มกวาดล้างพื้นที่สีเทาในประเทศเพื่อนบ้าน แบบราบพนาศูนย์ งานนี้ไม่ได้ทำเล่น ๆ แต่ทำเอาชาวเน็ตจีนถึงกับเลือดสูบฉีดด้วยความสะใจ เปิดฉากความอลังการด้วยการวิเคราะห์สุดคมคายจากหนุ่มแว่นมาดกูรูผู้รอบรู้ชาวจีน
泰国当下做的就是最佳策略。
เพราะหนุ่มคนนี้เขาออกมาแจกแจงยุทธวิธีของไทยแบบละเอียดยิบ ชนิดที่ว่ามองทะลุปรุโปร่งไปถึงห้องประชุมวางแผนเลยทีเดียว เขาเปิดประเด็นด้วยความชื่นชมว่าไทยเนี่ยฉลาดเป็นกรด วางหมากเกมนี้มาอย่างแยบยลเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ที่แอบส่งคนไปหยั่งเชิงทดสอบสถานการณ์ พอเข้าช่วงเดือนสิงหาคมยาวไปจนถึงพฤศจิกายน ก็ซุ่มเตรียมกำลังทหารเงียบๆ พอถึงเดือนธันวาคมปุ๊บ ก็เปิดฉากไล่ล่าถล่มแบบสายฟ้าแลบ ซึ่งพ่อหนุ่มแว่นเขาชี้ให้เห็นว่า ความเหนือชั้นของไทยคือการเดินเกมการทูตที่รอบคอบสุดๆ มีการไปกระซิบกระซาบพูดคุยกับพี่เบิ้มมหาอำนาจไว้ก่อนล่วงหน้า เพื่อเป็นการกันท่าไม่ให้ใครยื่นมือเข้ามาวุ่นวาย แล้วก็ใช้สื่อทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ปั่นกระแสจนชาวโลกพยักหน้าเห็นดีเห็นงามไปด้วย ที่เด็ดดวงที่สุดจนกูรูต้องยกนิ้วให้ คือการเลือกเป้าหมายการโจมตี เพราะรอบนี้ไทยไม่ได้สุ่ม สี่ สุ่ม ห้า แต่ส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก บินโฉบไปทิ้งบอมใส่จุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างสะพาน และที่พีคสุดๆ คือการบอมใส่พวกนิคมแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับบ่อนคาสิโนที่ตั้งตระหง่านอยู่ชายแดน ซึ่งจุดนี้แหละที่ได้ใจคนจีนไปเต็มๆ เพราะเขามองว่าสถานที่พวกนี้คือแหล่งซ่องสุมความชั่วร้าย เป็นแหล่งรวมสิ่งปฏิกูลที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวช่องมานาน พอไทยตัดสินใจกวาดล้างด้วยการปิดล้อมทางทะเล ตัดเส้นทางลำเลียงอาวุธและเสบียง แล้วใช้กำลังทางอากาศถล่ม แถมที่จะส่งทหารราบเดินเท้าเข้าไปเสี่ยง มันเลยดูเป็นการสงครามที่ฉลาดล้ำเลิศ แถมยังประกาศกร้าวไม่ยอมรับคนกลางมาไกล่เกลี่ย บีบให้คู่กรณีต้องยอมจำนนและเซ็นสัญญาสงบศึกแบบไม่มีทางเลือก ฟังแล้วดูเหมือนไทยเป็นพระเอกหนังบู๊ที่วางแผนมาเพื่อชนะโดยเฉพาะ บรรยากาศความฮึกเหิมนี้ถูกส่งต่อไปยังภาคประชาชนคนเดินดินกันบ้าง ตัดภาพมาที่คุณลุงเสื้อน้ำเงินที่ดูท่าทางภูมิฐาน แต่แฝงไปด้วยความแสบสันในอารมณ์ ลุงแกนั่งจิบชาหน้าตาผ่องใสแล้วร่ายยาวเลยว่า ปฏิบัติการของไทยรอบนี้ คนที่เจ็บปวดรวดร้าวก็มีแค่พวกเจ้าของบ่อนกับหุ้นส่วนธุรกิจมืดเท่านั้นแหละ ส่วนชาวบ้านร้านตลาดอย่างพวกเราเนี่ยแทบจะลุกขึ้นมาจุดประทัดฉลอง เพราะทุกคนเกลียดพวกแก๊งต้มตุ๋นพวกนี้เข้ากระดูกดำ ยิ่งเห็นภาพข่าวการกวาดล้าง ลุงแกยิ่งรู้สึกว่านี่คือการสวรรค์ลงโทษชัดๆ แถมยังแอบเหน็บแนมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอีกฝั่งด้วยว่า ควรจะขอบคุณไทยซะด้วยซ้ำที่ช่วยกำจัดมะเร็งร้ายนี้ออกไป ความคลั่งรักประเทศไทยยังไม่หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อหนุ่มตี๋หน้าตาดีอีกคนในคลิป ขับรถไปเล่าไปด้วยความตื่นเต้นจนเก็บทรงไม่อยู่ เขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นปรากฏการณ์ที่คนจีนจะสามัคคีกันอวยยศประเทศไทยขนาดนี้มาก่อน จากเดิมที่คนจีนอาจจะมองไทยเป็นแค่เมืองท่องเที่ยวเล็กๆ หรือบางทีก็แอบกลัวเรื่องความปลอดภัยเวลามาเที่ยว แต่พอเห็นคลิปทหารไทยเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามโจรผู้ร้าย ภาพลักษณ์ไทยก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ กลายเป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์ในบัดดล เขาพาไปดูคอมเมนต์ชาวเน็ตจีนที่อ่านแล้วต้องยิ้มแก้มปริ มีแต่คนบอกว่าเลือดรักชาติมันสูบฉีด บางคนก็บอกว่าฉันรักทหารไทย ฉันจะไปเที่ยวไทยเดี๋ยวนี้แหละ ที่ฮาสุดๆ คือมีคนคอมเมนต์ว่าจะช่วยอุดหนุนสินค้าไทยทุกอย่าง แม้กระทั่งบุหรี่ไทยก็จะสูบ เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กองทัพไทยมีงบไปซื้อลูกระเบิดเพิ่ม คิดดูเอาเถอะว่าความรักมันรุนแรงขนาดไหน ถึงขั้นจะยอมเสียสุขภาพเพื่อ support กันเลยทีเดียว ปิดท้ายความประทับใจด้วยตัวแทนหมู่บ้านอย่างสาวหมวยหน้าขาวปากแดง ที่ออกมายืนท่ามกลางฝูงชนและตะโกนขอบคุณรัฐบาลไทยแบบสุดเสียง นางบอกว่าขอเป็นตัวแทนชาวเน็ตจีนกราบขอบพระคุณงามๆ ที่ไทยช่วยระเบิดทำลายรังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนจีนให้สิ้นซาก แม้ในคลิปนางจะตื่นเต้นจนเผลอหลุดปากพูดชื่อประเทศสลับกันไปบ้าง ระหว่างเมียนมากับกัมพูชา แต่ใจความสำคัญที่สื่อออกมาคือความสะใจล้วนๆ ที่เห็นเหล่าวายร้ายโดนจัดการ นางยิ้มร่าเริงเหมือนเพิ่งถูกหวยรางวัลที่หนึ่งพร้อมกับเสียงเชียร์จากกองเชียร์ด้านหลังที่ดังกระหึ่ม สรุปแล้วงานนี้พี่ไทยเราไม่ได้แค่ชนะในสมรภูมิ แต่ชนะใจชาวมังกรไปแบบขาดลอย กลายเป็นมหามิตรเบอร์หนึ่งที่ใครก็ห้ามมาแตะต้อง เรียกว่าหล่อเท่และอันตรายต่อพวกมิจฉาชีพที่สุดในสามโลกไปเลยจ้า
โอ้ย ถ้าจะให้เจาะลึกเรื่องคอมเมนต์ของชาวเน็ตจีนในเหตุการณ์นี้ ต้องบอกเลยว่าบันเทิงเริงรมย์ยิ่งกว่าอ่านนิยายรักชาติภพซะอีก เพราะทันทีที่ภาพข่าวการปฏิบัติการของทหารไทยถูกเผยแพร่ออกไป โลกโซเชียลของพี่จีนก็แทบจะระเบิดตูมตามไปด้วยคอมเมนต์สรรเสริญเยินยอ ที่อ่านแล้วตัวลอยไปถึงดาวอังคาร บรรยากาศในช่องคอมเมนต์นี่คึกคักเหมือนงานฉลองตรุษจีนผสมสงกรานต์เลยทีเดียว เริ่มจากคอมเมนต์สายเปย์ที่ทำเอาเราต้องขยี้ตาอ่านซ้ำ เพราะมีอาตี๋อาหมวยจำนวนมากประกาศตัวเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่พร้อมจะโอนไว พิมพ์กันรัวๆว่า อยากบริจาคเงินให้กองทัพไทย ฉันต้องการบริจาค หนึ่งพัน หยวนให้ทหารไทยเดี๋ยวนี้ คืออารมณ์ประมาณว่าอยากมีส่วนร่วมในการปราบปรามเหล่าร้าย แม้ตัวจะไปรบไม่ได้ แต่ขอส่งเงินไปช่วยค่าน้ำมันเครื่องบินก็ยังดี อ่านแล้วก็ปลื้มใจแทนรั้วของชาติจริง ๆ ที่มีแม่ยกพ่อยกต่างแดนรักหลงขนาดนี้ แต่ที่พีคสุดๆ จนต้องกลั้นขำไม่อยู่ คือคอมเมนต์สายพลีชีพเพื่อชาติไทย มีชาวเน็ตท่านหนึ่งพิมพ์มาด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าว่า เพื่อเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจไทย ต่อไปนี้ฉันจะสูบบุหรี่ไทย แหม่อ่านแล้วก็นึกภาพตามไม่ออกเลยว่าจะรักอะไรขนาดนั้น ยอมทำลายปอดตัวเองเพื่อช่วยกระตุ้น จี ดี พี ให้ไทยเนี่ยนะ ช่างเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่และฮาครืนในเวลาเดียวกัน หรือบางคนก็บอกว่า ฉันไม่เคยสูบบุหรี่นะ แต่อยากจะซื้อบุหรี่ไทยมาจุดบูชาความดีงามนี้ เรียกว่าสินค้าไทยอะไรก็ได้ตอนนี้ พร้อมเหมาหมดแผงด้วยแรงศรัทธาล้วนๆ ตัดมาที่โหมดซึ้งๆกันบ้าง คอมเมนต์จำนวนมหาศาลต่างยกย่องทหารไทยว่าเป็นกองทัพแห่งความยุติธรรม หรือทหารพระราชาที่แท้จริง หลายคนพิมพ์ข้อความขอโทษขอโพยที่เมื่อก่อนเคยเข้าใจผิด เคยดูถูกเป็นประเทศเล็กๆ หรือมองว่าไม่ปลอดภัย แต่ตอนนี้พวกเขาบอกว่าตาสว่างแล้ว ทหารไทยนี่แหละคือลูกผู้ชายตัวจริงที่ปกป้องประชาชนได้เด็ดขาดที่สุด มีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าชาวต่างชาติน่ารักขนาดนี้ อ่านแล้วรู้สึกเหมือนกำลังดูซีรีส์ที่พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยนางเอกยังไงอย่างนั้นเลย นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์สายเที่ยวที่เตรียมเก็บกระเป๋ากันตัวสั่น พิมพ์บอกว่าจบศึกเมื่อไหร่เจอกันที่ไทยแน่นอน ต้องไปเที่ยวไทยให้ได้สักครั้งในชีวิต ประเทศไทยปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ คืออวยยศกันสุดลิ่มทิ่มประตู กลายเป็นว่าการทิ้งบอมครั้งนี้กลายเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา ใครจะไปคิดว่าโลกระเบิดจะกลายเป็นใบเบิกทางให้ทัวร์จีนเตรียมลงไทยแบบมืดฟ้ามัวดินขนาดนี้ สรุปบรรยากาศโดยรวมในคอมเมนต์คือการเทิดทูนบูชาขั้นสุด จากที่เคยเป็นแค่เพื่อนบ้านโซนอาเซียน ตอนนี้เลื่อนสถานะเป็นฮีโร่ในดวงใจที่แตะต้องไม่ได้ ใครมาว่าไทยตอนนี้ระวังจะโดนทัวร์จีนลงนะจ๊ะ เพราะเขารักของเขามาก ถึงขนาดบอกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคนจีนขอหนุนหลังไทยเต็มที่ อ่านไปยิ้มไป ภูมิใจจนหน้าบานเป็นจานดาวเทียมเลยเชียว